มาถึงเรื่องภาวนา ทำไมพระพุทธเจ้าจึงให้พวกเราภาวนา มันจำเป็นอย่างไร จึงต้องภาวนา ไม่ภาวนาจะได้หรือ อยู่เฉยๆจะได้หรือ เป็นจำเป็นที่สุด ถ้าหากว่าคนต้องการอยากจะพ้นจากทุกข์แล้วก็ต้องภาวนา ทางภาวนาเท่านั้นน่ะทางเดียวนี่แหละ ที่จะให้พ้นจากทุกข์ เหตุนั้นพระพุทธเจ้าจึง สอนพวกที่อยากพ้นจากทุกข์ คือหัดภาวนา ภาวนาก็หมายความถึง รวมใจ ให้เป็นหนึ่ง จิตใจของคนเรา มันกว้างมันวุ่นวาย หาขอบเขตไม่ได้ ตลอดวันข้ามคืนรุ่ง วุ่นวายอย่างนั้น ท่านเทศนาว่ากลางคืน เป็นไฟ กลางคืนนั้น ในกลางวันเป็นไฟ กลางคืนนั้นมัน กุ่นอยู่ มันจะไงมันไม่ออกเป็นไฟ กลางคืนนั้นกุ่นอยู่หัน แต่เวลากลางวันนั้นแดงโล่หมดเลย คือมันออกธรรม ออกลงธรรมเลยกลางคืนในคิดนึก นอนหลับแล้วก็ยัง ทำอยู่คือคิดนึกทำอยู่ เหตุนั้นมันยังต้อง เดือดร้อนเป็นทุกข์ เมื่อเหตุนี้แหละพระองค์จึงสอนให้เรากระทำภาวนา ถ้าหากทำภาวนาจิตใจ ลงเป็นอันหนึ่งอันเดียวแล้ว ตั้งมั่นแน่วแน่อยู่แล้ว ไม่เป็นทุกข์เดือดร้อน เป็นสุขทุกเมื่อ จึงสอนให้ภาวนา ภาวนาสมาธิได้แก่จิตเป็นหนึ่ง ถึงซึ่ง เอกคตาลม เอาอันเดียวนั่นแหละ อยู่ในที่เดียวนะ เอาอันเดียวเป็นอารมณ์ จิตมันไม่มีอันเดียว จริงอยู่ แน่ถ้าไม่งั้นก็ไม่เรียกจิต แต่อันไม่มีอันเดียวนะให้ไปอยู่ในจุดเดียว จิตผู้มันมากมายนะให้ไปอยู่ในจุดเดียว เอาพุทโธก็ดีแล้วเอาอรหังก็ดี อานาปานสติก็ดี เจ้าใดอันหนึ่งก็เอา ลงในจุดเดียวแล้ว เรื่องนั้นไม่เป็นปัญหา มันส่งสายไปไหนมันก็ไม่มีปัญหา ส่งก็ดีไม่ส่งก็ดี จิตลงเอกคตาลงเป็นหนึ่งแล้ว มันก็แวบออกไปบ้าง หรือส่งไปบ้างแต่ว่ามันไม่เอาเป็นอารมณ์ ถ้าจิตเป็นอารมณ์เดียวนะ ดูเพชรนิลจินดาถ้าชอบใจเราแล้ว ดูให้ แต่ในสิ่งนั้น อันสิ่งอื่นมันอยู่นอกๆนั้นมันไม่ดูดูมันก็ไม่เอาใจใส่ ดูก็สักแต่ว่าดู มันสิ่งที่มันชอบ มันไปเพ่งแต่สิ่งที่ชอบเรียกว่าอารมณ์อันเดียว จิตมันคิดนึกส่งสาย ช่างมัน แต่ว่าสิ่ง มันชอบใจมีอยู่อันหนึ่ง ความยินดีพอใจ ในอารมณ์เดียวนั่นแหละ เป็นเหตุให้เราตั้งมั่นแน่วแน่ ไม่เผลอสติ สิ่งทั้งหลายทั้งหมดในโลกอันนี้ แท้ที่จริงแล้วมันเป็นสภาพอันหนึ่งของมันต่างหาก มันลงถึงของจริง แต่มันมีอะไรเหลือ จริงหมดทุกสิ่งทุกอย่าง คนเกิดก็มาแก่เจ็บตายลงของเก่าสภาพเดิมของเขา ความคิดเขานึกส่งสายไปไปมา ก็ลงสภาพของเขา อะไรที่จะมันเหลือจาก สิ่งที่ นอกเหนือจากสภาพของเขาไม่มี อันที่คิดส่งไปซึ่งว่ามากมายหลวงหลาย ก็ล้วนแล้วแต่ ความหลง ถ้าไม่หลงก็หลงสภาพตามเดิม ไม่นอกเหนือไปจากสภาพ ถึงว่าจิตอันที่มันเป็นสภาพตามเดิมมันจึงหลงแน่วแน่เต็มที่ เข้าถึงเอกตารมณ์ได้ พิจารณามันถึงที่ มันลงถึงที่สุด นี่นาของตัวของเรานี่แหละไม่ต้องอื่นไกล เห็นตัวของเราเนี่ยเป็นดิน เห็นตัวของเราเนี่ยเป็นน้ำเป็นไฟเป็นลม มันที่เป็นตนเป็นตัว มันพลิกวิ่งติงตัวได้อยู่นี่ เคลื่อนที่มันเคลื่อนตัวได้อยู่นี้ เพราะดินน้ำไฟลมมันสมบูรณ์ ถ้ามันวิกลถ้ามันไม่สมบูรณ์มันขาดอะไรหนึ่งก็ เช่นไฟขาดมันเย็น มันก็ไม่มีลม มีแต่ดินกับน้ำลมก็เลยหายไป มันก็กระด้าง เรียกว่าโลกเป็นโลกเหน็บชา เห็นว่ามันอยู่กับดินน้ำไฟลม คนที่ว่าคนว่าคนนั้นเราสมมติต่างหาก ความเป็นจริงแล้วดินน้ำไฟลมนะผสมก็เป็นก้อนมาแล้ว เคลื่อนไหวไปมาตาม กิริยาการของจิตนั่นเอง แต่เคลื่อนไหวไปมาอยู่งั้น และผลที่สุดมันก็ แก่ชำรุดทรุดโทรมไปทรุดโทรมไป ก็ไปไม่ได้กันตกลงก็อยู่ของเก่า ทอดทิ้งลงของเก่า เปรียบมันก็ท่อนไม้ท่อนฟืน นอกจากนั้นท่านเปรียบมันก็ ฟืนนั้น เผาผี ทั้งหัวทั้งท้าย ไฟไหม้หมด ตรงกลางก็มี น้ำเน่าน้ำหนอง ผีตกตรงนั้น ใครจะเอาฟืนนั้นมาใช้ไม่ได้ ร่างกายของคนเราก็เหมือนกัน มันก็ท่อนไม้ท่อนฟืน ทำอะไรไม่ได้ เป็นเนื้อเป็นปลาก็ยังเอาไปทำ อาหารการกิน อันนี้เปล่าใช้ไม่ได้หมด ลงมาของเก่าอีก มาเกิดใหม่เอามาปรุงกันใหม่อีก ปรุงใหม่เป็นรูปเป็นกายขึ้นมา เคลื่อนไหวไปมาตามเรื่อง แค่เท่าไปลงของเก่าอีก ชำรุดทรุดโทรมไป ลงไปละลายเน่าเป็นของเก่าอันอีก ดินน้ำไฟลมของเก่า จะว่าเราก็ไม่ใช่จะว่าใครก็ไม่ใช่ทั้งหมด ในผลที่สุด เราเป็นขี้ขโมย ไปขโมยเอาดินน้ำไฟลมเขา ของที่อยู่ในโลกอันนี้ เอามาเป็นตนเป็นตัวเป็นเราเป็นเขา มาถือว่าตนว่าตัวว่าเราว่าเขาอยู่นี่ มันตั้งขี้ขโมยแท้ๆ คนใดยังเป็นขี้ขโมยอยู่ ไม่พ้นจากทุกข์ ท่านถือว่าของกูของกูอยู่เมื่อไหร่ยังไม่พ้นจากทุกข์ เมื่อเห็นเป็นสภาพ ดินน้ำไฟลมแล้ว ปล่อยวางในเมื่อนั้นแหละ จึงจะพ้นจากทุกข์ พระพุทธเจ้าสอนเราอย่างนี้ ท่านเป็นจริงท่านเห็นจริงเป็นจริงแล้ว สภาพตามเป็นจริงแล้วทุกสิ่งทุกอย่าง ท่านสอนพวกเรา พวกเรายังวันนั้นเห็นตามเป็นจริงจงพิจารณาให้ มันพิจารณาไม่ได้เพราะเหตุที่ใจไม่เป็นสมาธิ เพราะที่ใจไม่เป็นอารมณ์อันเดียว จึงพิจารณาไม่ได้ เหตุนั้นเมื่อพิจารณาไม่ได้ ก็ต้องวางเสีย อันพิจารณานั้นเอาใจนี้ให้อยู่ อย่างอธิบายมาในเบื้องต้นการพิจารณา การสำรวมใจ เมื่อสำรวมใจแล้วจะเกิดความรู้ เห็นเป็นสภาพว่าสภาวะ ตามเป็นจริง แล้วยังจะปล่อยวางลงไปได้เรียกว่าปัญญา มาสมาธิจะให้เกิดปัญญา มันเป็นอย่างนี้ อย่าไปคิดอย่าไปดิ้นรนใจเฉยๆเรามาปฏิบัติฝึกหัดภาวนาต้องปฏิบัติให้เป็นไป มันแก่อายุมากมาแล้ว แก่เฒ่าชราแล้วควรรีบเร่งควรรีบร้อน ของที่เราได้มานี่ เรียกว่าได้มาได้โดยยาก เลี้ยงมาได้โดยยากปฏิบัติได้โดยยากคุณปือ แต่แสนยาก เมื่อมันมีเช่นนี้แล้ว จงพิจารณา ให้เห็นของจริง ในธาตุสี่น้ำไฟลมอันนี้แล้วมันเห็นจริงตามสภาพเป็นจริงของมัน มันยังจะคุ้มค่ากับเราปฏิบัติยาก รักษายากนั้นคุ้มครองมันมายากเหลือเกิน เราคุ้มครองไว้ยังให้เจ็บมันก็เจ็บเราคุ้มครองไว้ยังให้แก่ก็แก่ เดี๋ยวก็คุ้มครองไม่ยังให้ตายมันก็จะตาย อันนี้รักษายากเรื่องยาก เพียงแต่รักษา ยากเท่านั้นไม่ทำประโยชน์ ได้แต่ของยาก คือความทุกข์นั่นเอง คันทำให้ได้ประโยชน์ คุ้มค่ามัน ของยากก็เลยไม่เป็นประโยชน์ไม่ เป็นประโยชน์อะไรเลย คือยอมสละเสีย ปล่อยวางกันเลยหมดเรื่อง ในเมื่อมันเจ็บก็ทิ้งเสียเมื่อมัน แก่มันตายก็ทิ้งเสีย มันทิ้งเราแล้วก็ทิ้งมัน นั่นเองคุ้มค่า มันทิ้งเราเราอะไรอาวรณ์ไม่คุ้มค่า เป็นหนี้เรื่อยไป ทำตาม เรียกว่าสอนแล้วทำ ถ้าหากว่าไม่ทำก็ไม่รู้จักผิดจักถูกรู้จักดีจักชั่ว ทำลองดูว่า มันจะเป็นไปตามท่านว่าไหม มันเป็นแล้วจะได้รู้จักว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ ถ้าหากว่ามันไม่เป็น มันก็ผิดจากหลักธรรม ที่ท่านสอนไว้ ศาสนาสอนให้คนทำไม่ใช่สอนให้คนพูด สอนแล้วเอาไปพูดเอาไปคุย ไม่ใช่อย่างนั้น ทำมากก็ทำทำน้อยก็ทำ อย่างไม่มีอะไรสัก อย่างหนึ่ง สอนไว้อดทน คำเดียวเท่านั้นนะอดทน อดเอาเป็นประมาณสิ่งใดทั้งปวงหมดอดหมด อดคำเดียวเท่านี้อดทุกสิ่งทุกอย่าง ความทุกข์เดือดร้อนขึ้นมาก็อดเอา ความกระสับกระส่ายวุ่นวายก็อดไม่ต้อง ไปกระสับกระส่ายวุ่นวายมัน ความดีความชั่วทั้งหมดอดหมด ความอดนั่นน่ะ มันเป็นตปะธรรม สามารถที่จะ ระงับความ เวทนานั้นได้ อดอันเดียวเท่านั้นไม่มีทางไปเลย มันก็ลงเท่านั้นสิ อันนั้นนะ อดทน ทนต่อสู้ ด้วยความอดนั่นแหละ สู้มัน มันไม่มีทางไปมันก็ลงของเขา มันไม่ไปไหนแล้ว ใจอันนี้ มันอยู่ที่เดียวนะมันอยู่กับเรานั่นน่ะ ถ้าหากเรา อดทนแล้วก็เห็นตัวใจ ใจเป็นคนอดใจเป็นคนทน สิ่งทั้งหลายทุกขเวทนาเลยกลับกลายเป็นแพ้ ใจไปเสีย ที่จริงไม่ใช่อะไรหรอก ใจนั่นไปจับเวทนา คำว่าแพ้น่ะหมายความว่า มันเป็นโวหาร ถ้าเราอดทนเรา ตั้งใจต่อสู้ เราไม่ ยึดเวทนานั้นเวทนามันก็หายไปเรียกว่าเราชนะ ถ้าไปยึดเวลานั้นก็กลับคืนมาอีกเรียกว่าเราแพ้มันผู้เดียวนั่นแหละ เหตุนั้นจึงว่า ตั้งสติกำหนดจิตตรงนี้ ให้แน่วแน่ตรงอันเดียว อย่าไปส่งตามอาการมันอาการมาทั้งหมด อย่าไปส่งตามมันเป็นอาการของจิตทั้งนั้น เป็นอาการของใจทั้งนั้น ถ้าไปจับตัวใจแล้ว ไม่ต้องส่งไปตามจิต มันก็เป็นภาวนาสมาธิเท่านั้นเอง
ที่อธิบายมา ว่าเรื่องชีวิตเป็นของ น้อย ก็หมายความถึงเรื่องมรณสตินั่นเอง ให้พิจารณามรณสติ ว่าสิ่งใดที่มันตาย กายของเรานี่มันมีสิ่งใดที่ตาย พิจารณาถึงเรื่อง หมดทุกสิ่งทุกส่วนนี้แล้วมันตายไป ตั้งแต่มือแต่เท้า มันเย็น มันชามันเย็นมันเหน็บมันชา มันเย็นเลยตายไป ทุกชิ้นทุกส่วน ตายไปตายไปหดไปหดไป มันตายไปยังอุ่นนั่นเป็นหัวใจ อุ่นไปทำกลางอก นั้นอุ่นตรงนั้นก็ลมหายใจตรงนั้นแหละ ถ้ามันเย็นหมดแล้วก็ไม่มีลมหายใจความอบอุ่นนั้นเป็นเครื่องให้เกิดลมหายใจความอบอุ่นนั้น ถ้าไม่มีอบอุ่นแล้วนะมันก็เย็นหมดไม่มีลมหายใจ ถ้ามีลมหายใจแล้วคะนี่ อันตัวใจแท้ไปไหนคะนี่ ใจแท้มันก็ไปตามเรื่องของกรรม ความเป็นกลางๆนั่น ถ้าหากว่า หมดลมหายใจแล้ว มันอยู่ไม่ได้อันตัวใจนั้นเรียกว่าลมหายใจลมหายใจก็จริงอยู่ เพราะมีลม มันยังค่อยอยู่ในนั้น ถ้าหมดลมแล้วก็ไม่มีมันก็ไม่อยู่ในนั้นเพียงว่าลมหายใจ ถ้ากรรมดี มันก็ไปติดกรรมนะจ๊ะ กรรมชั่วก็ไปติดกรรมชั่วนะจ๊ะ อันนั้นแหละอันที่ รักษาไว้ไม่ได้ เมื่อเรามีสติอยู่ดีๆที่ก็รักษาตรงนั้นนะ ให้อยู่กลางๆนั่นนะ เมื่อลมหายใจหมดแล้ว ไม่มีทางแล้วไปตามเรื่อง เหตุนั้นถ้าหากเรารักษาสติควบคุมจิตอยู่ได้ อยู่ตรงกลาง ในเมื่อมีสติอยู่เมื่อลมหายใจหมดไปก็อยู่ตรงกลางนั้น โดยอำนาจ กำลังจิตมีพลังเสียงพอ มันจึงไม่หวั่นไหว เมื่อหวั่นไหวเอ็นเอียงไปทางไหน มันก็คงอยู่คงที่ นะเมื่อมันไม่ไปตามกรรมชั่วกรรมดีแล้ว มันไปเกิดไหนมันก็หมดเรื่อง ความเกิดมันก็ไม่มี นั่นแหละจึงต้องให้รักษาตรงนั้นนะ พิจารณาความตายเบื้องต้น ส่วนไหนมันตาย มันหมดลมไปมันเย็นไปมันการไปทุกสิ่งทุกอย่าง นั่นแหละให้หมดให้พิจารณาตรงนั้นนะ จนกระทั่งจิตแน่วแน่จริงๆจัง ในเมื่อ เรามีสติอยู่ชีวิตยังอยู่นี่แหละ มันจะไม่ปรากฏเลย กายก็จะไม่ปรากฏ จะปรากฏติดใจตรงนั้นแหละตรงกลางนั่นแหละ ไม่ทราบมันหายไปไหน ไม่ปรากฏเฉพาะไม่ปรากฏเลยในตัวของเรา ความสุขความสบาย เกิดขึ้นมาจาก จิตที่ไม่ไปยึดในสิ่งใดเป็นของโล่งของว่าง เป็นสิ่งที่ปรารถนาอย่างยิ่ง คำว่าปรารถนานั้นเป็นคำพูด ในตอนนั้นเรามีปรารถนาอะไร หมดเรื่องนั้นไม่มีปรารถนา จึงให้พิจารณาเอาตรงนั้นแหละ พิจารณานั้น บางคนจะสงสัยว่า ทำไมยังต้องพิจารณาอาหารและปฏิกูลสัญญา มันไม่ใช่กรรมฐาน ความข้อนั้น เฉลยว่ากรรมฐานเหมือนกัน ข้อที่เข้ามาสู่กายของเราเป็นกรรมฐานทั้งหมด เราพิจารณาเป็นเรื่องอาหาร เป็นของเลี้ยงชีวิตของเรา มันปรนเปรอชีวิตให้เป็นอยู่ อาหารนี้ ปุคาลันตังปะคาลันตังไหลออกไหลเข้าอยู่อย่างนั้น คือไหลเข้าทางทวารปาก มันก็ไหลออกไปทวารหนักทวารเบา ถ้าจะเปรียบเหมือนกับ ของที่ตกลงไป แล้วก็ไหลไปตามแม่น้ำมันอยู่ในร่างกายของเราจึงค่อยพิจารณา มันที่เรื่องด้วยกาย เป็นกรรมฐานทั้งหมด ถ้าเราเป็นกรรมฐานแล้ว คือเราพิจารณากายนี่แหละ จิตเราอยู่แล้วอยู่คงนี่คงที่แล้ว ไม่ไปไหน เป็นกรรมฐานเหมือนกันทั้งนั้น เกิดสลดสังเวชได้ กายของเราเนาะเป็นอย่างนี้เนาะมันต้องเลี้ยงดูปูเสือ ให้อาหารการกิน จึงค่อยอยู่ได้ ต้องทนุถนอมเลี้ยงดูทุกขณะ ทุกวันทุกวัน แต่ไหนแต่ไรมาเลี้ยงดูอย่างนั้น จนกระทั่ง เจ็บป่วยจนกระทั่งนอนกินนอนอยู่กับที่ ทำมาหากินไม่ได้คนอื่น ก็ต้องมาเลี้ยง อาหาร ถ้าหากไม่มีแล้ว อาหารถ้าหากไม่มาหล่อเลี้ยงแล้ว เป็นตายเลย อย่างไรก็ต้องตาย ฉะนั้นอาหารยังค่อยหล่อเลี้ยงอยู่เสมอเสมอ จนกินไม่ได้กินนิดๆหน่อยๆก็ต้องเอามาให้กิน เพื่อหล่อเลี้ยงชีวิต ให้เป็นอยู่ ถ้าไม่ได้กินอาหารก็หมดเรื่องละ หมดเท่านั้นแหละ เรามาพิจารณาอย่างนี้ มันเกิดความสลดสังเวช ชีวิตอยู่ด้วยกับสิ่งอื่นๆ ถึงปฏิกูลสัญญาก็จริงแหละแต่ว่าเราต้องอาศัยมัน ของปฏิกูลนั่นแหละ มันอยู่ด้วยของปฏิกูลนั่นแหละ ตัวของเราก็ปฏิกูลแล้วอาหารที่กินไปก็ปฏิกูลเหมือนกันของเน่ากับของเน่าอยู่ด้วยกัน จนกว่าจะแตกสลาย ไม่มีดีไม่ดีอะไรหรอกคนเรา เน่าด้วยกันทั้งนั้นเนี่ย เพียงแต่ว่าธาตุสี่ก็ ปรับปรุงมันธาตุสี่อันนี้ธาตุโปะกันเข้า มาพอกกันเข้า ให้มันเจริญงอกงามขึ้น มันเติบโตไปหน่อยหนึ่งก็พอได้20 ปี 25 ปีลงอยู่ที่ราคานี้ พอกไปแล้วมันก็ไม่โตขึ้นมาแล้ว30 40 ปีไปแล้วก็มีแต่ ยังหมดจะเปลืองไป สิ่งที่มีอยู่ก็ค่อยหมดค่อยเปลืองไป ในร่างกายของเราเช่นเซลล์ต่างๆมันก็หมดก็สิ้นเปลืองไป อ่อนไปทุกวัน จนกระทั่งแก่เฒ่าชรา มันก็ไม่รับอาหารนะคะนี่ สิ่งต่างๆมันหมดไปแล้วเรี่ยวแรงก็อ่อนเพลียไป ในผลที่สุดก็ดับแตกสลายลงไป เป็นดินน้ำไฟลมเหมือนกันเดิม นี่เป็นยังไงพิจารณาอย่างนี้ พิจารณาเป็นนะเป็นกรรมฐานหมดพิจารณาไม่เป็นไม่เป็นกรรมฐานทั้งนั้น อยู่ที่พิจารณาอยู่ที่จิตของเราถ้าจิตของเรามันอยู่แล้ว มันสงบแล้วพิจารณาได้ก็ได้ เป็นกรรมฐานหมด ถ้าจิตมันสงบแล้วพิจารณาสูงสุด พิจารณาถึงเรื่องธรรมะอันสูง อย่าง กสิณ 10 อสุภะ 10 อนุสติ 10ก็ตาม ที่อธิบายมาให้ฟัง มันก็ไม่เป็นกรรมฐานให้ เหตุนั้นจึงว่า ไม่ควรที่จะคำนึงไม่ควรที่จะคิดว่าไม่ใช่กรรมฐาน แท้ที่จริงกรรมฐานนั้นแหละ ที่พิจารณาอย่างนี้ เอาให้พิจารณาเอาสติน่ะคุมจิตให้อยู่ซะก่อน แล้วค่อยน้อมมโนพิจารณาถึงไม่น้อมมันก็พิจารณาเองมันหรอก คุมจิตอยู่แล้ว มันคุมจิตไม่อยู่ไม่เป็นการหัดภาวนา คือหัดละหัดถอนหัดทิ้ง หัดปล่อยหัดวาง สิ่งทั้งหลายที่มันติดพันอยู่ในโลกนี้ หัดปล่อยหัดวางทิ้งหัดถอนเมื่อแล้ว เรียกว่าสัญญา มันจำได้แม่นยำที่สุด